ขออนุญาตอัดคลิปให้ดูนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างจะถ่ายยาก เพราะเนื้อนี้เป็นเนื้อที่สะท้อนแสงที่สุด เพราะว่ามีประหลอดนะครับ เนี่ยนะครับ เนื้อเขาจะแก่ดีบุกประหลอดจะมาจับนะครับ นี่ องค์จริงนะครับ พระผิวจะขาวบนน้ำเงิน ผิวนี้นะครับ เรียกว่าผิวประหลอดพายเงินนะครับ มีทั้ง มวลสารที่เป็นเงินผสมด้วยนะครับ เพราะเงินเนี่ยเขาจะออกดำใช่ไหมครับ พอผสมพวก ดีบุกเนี่ย ดีบุกเขาจะมีประหลอดมาเกาะนะครับ เพราะว่าเขาเป็นแร่ที่ จะใช้ในการทำกระจกนะครับ เวลากระจกสองหน้านะครับทำมาจาก ดีบุกนะครับ ใช้ในการ ทำประหลอดนะครับประหลอดเขาเรียกว่าการเล่นแร่แปรธาตุอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันเป็นทางวิทยาศาสตร์นะครับ อย่างเงี้ยนะครับมวลสารจะเยอะ อันนี้ผมก็มีองค์หนึ่งพระศกจุด นะครับพระศกจุดนะเป็นบล็อกขยื่นด้วยนะสังเกตตรงเม็ดพระศกด้านบนนะครับ ด้านบนจะขยื่นเป็นสองชั้นเลยนะครับเป็นฉัตรเลยนะครับ นี่นะครับ อ่า อันนี้ผมจะให้พร้อม เลี่ยมเงินเลยนะครับเพราะว่า เพราะว่าอ่าพระมาอย่างนี้นะครับเจ้าของเก่าเขาก็ห้อยอย่างนี้เลยก็เลยไม่รู้สิจริงๆกรอบผมจะแกะมาขายก็ได้ขายสักพันหนึ่งก็ขายได้นะเนี่ย เป็นกรอบแบบว่าเขาเรียกว่า อ่ากรอบเปิดอย่างเงี้ยด้วยกรอบทำพิเศษนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรแถมไปให้ มันแกะไม่ได้ไงมันแกะไม่ได้เขาทำมาดีอ่ะเนี่ยนะครับ